อ้าวสวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศสดครับของการ นับคะแนนโดยการ ขานชื่อนะครับของสภาผู้แทนราษฎร ในพรบสรรพสามิตฉบับแก้ไขนะครับ ตอนนี้ ประเด็นมันเป็นอย่างนี้ฮะก็คือตอนลงมติโดยการกดเนี่ยคะแนนเสียงมันไม่เกินยี่สิบห้าเสียงคือส่วนต่างของฝ่ายที่แพ้ชนะนะครับ ไม่เกินยี่สิบห้าเสียงทางสสพรรคก้าวไกลคือสสณัฐณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒินะครับก็ได้ขอให้มีการนับคะแนนใหม่โดยการ ขานชื่อนะครับ อันนี้ก็เลยกลายเป็นว่าพลิกใหม่เกมหนึ่งก็คือว่าฝ่ายรัฐบาลหลายคนก็ตัดสินใจไม่แสดงตัวนะครับการไม่แสดงตัวแล้วถ้า เอ่อเสียงไม่ว่าจะเป็นเห็นด้วยแล้วไม่เห็นด้วยงดออกเสียงเนี่ยรวมกันไม่ถึงกึ่งหนึ่งนะครับ การลงมติวันนี้ก็จะล่มไป แต่วันนี้เรายังไม่รู้ผลนะครับเพราะว่าการเอ่ยชื่อเนี่ยมันก็ทยอยพูดไปเรื่อยๆตอนนี้มันต้องนับกันเสียงที่เห็นด้วยกับการผ่านกฎหมายพรบสุราก้าวหน้าตอนนี้ยังมากกว่าเสียงไม่เห็นด้วยนะครับ แต่ประเด็นก็คือว่าเสียงที่ไม่เห็นด้วยและเห็นด้วยรวมกันจะถึงครึ่งหรือเปล่า อันนี้คือประเด็นของการพิจารณานะครับ ก็เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศต่างๆด้วยกันนะครับ เสียงผมชัดเจนไหมครับมีท่านใด ช่วยแจ้งผมนิดนึงครับ พอดีผมพูดดังไม่ได้นะครับอยู่ในสภาแต่ว่าตอนนี้มันบรรยากาศมันจะฟรีๆนะครับ อ่าตอนนี้ยังไม่ทราบครับแต่ว่าเท่าที่ลุกขึ้นพูดเนี่ย มันเอ่อเสียงที่เห็นด้วยมีมากกว่ามากๆแล้วนะครับ มากๆแล้วแต่ว่าประเด็นคือมันจะถึงครึ่งหรือเปล่า นะครับ ถ้าไม่ถึงครึ่งก็ต้องไปว่ากันใหม่แล้วก็กระบวนการล็อบบี้กระบวนการเจรจาต้าต่อรองนะครับ มันก็จะดำเนินต่อไปอีกหนึ่งอาทิตย์ นะครับ แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าฝ่ายรัฐบาลเอง ก็มีท่าทีแตกต่างกัน นะครับมันแตกต่างผ่านกัน เอ่อภูมิใจไทยตอนนี้งดออกเสียงเป็นหลักนะครับบางคนเอ้ยไม่ใช่ขอโทษครับภูมิใจไทยตอนนี้ไม่แสดงตนเป็นหลักนะครับ บางคนงดออกเสียงบางคนไม่เห็นชอบนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นการไม่แสดงตน ประชาธิปัตย์ก็มีทั้งเห็นชอบและไม่เห็นชอบนะครับแต่ว่าผมจำไม่ได้หมด เอ่อแล้วก็ทางพลังประชารัฐเนี่ยเลือกที่จะไม่แสดงตนนะครับเพื่อให้ องค์ประชุมล่มไป นะครับ อ่านี่หัวหน้าพรรคนะครับ นี่ นะครับ ตะกี้หัวหน้าจะ เอ่อขานชื่อนะครับไม่กล้าไม่กล้าทักก่อนเดี๋ยวพลาดนะครับ
ได้ก่อน
อันนี้อธิบายให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นในสภาตอนนี้อยู่นะครับ อ่าเป็นเพจครับเพจ มาผมไลฟ์บ้างแล้วครับสสกายครับ นี่สสกายก็ไลฟ์ใน TikTok อยู่ เอ้าแล้วครับ อ่า อันนี้มาให้ดูบรรยากาศนะครับเพราะว่ากล้องกล้องของสภามันจะไม่ได้แพนมาให้เห็นบรรยากาศสดนะครับ อ่านี่พวกออ่างก็จะรอไปนานนะฮะ อ่าพี่เจี๊ยบครับชาวพิษณุโลกครับ อ่า นี่ นี่นะครับนี่ก็กำลังถกเถียง กฎหมายต่างๆนะครับ สายกฎหมายของเรา อันนี้ภูมิใจไทยนะครับกำลังปรึกษากันหลายเรื่อง ไม่ว่ากันเราอย่าไปยุ่งเรื่องเขา <laughs> โอเค อ่านี่คุณใหม่ๆนะครับ นี่นี่ ว่าแล้วต้องมีคนจดอยู่ <laughs> เอ๊ะผม ตอนนี้สองศูนย์สี่เหรอ โอ้ โอ้โอ้ มีแววผ่านครับทุกท่าน เฮ้ย ทำเป็นเล่นไปครับ ทำเป็นเล่นครับทุกคนมีแววผ่านครับ ตอนนี้ ประเด็นมันคือว่า มีคนลงคะแนนแล้วสองร้อยกว่าเสียงแล้วนะครับเราต้องการสองร้อยสี่สิบประมาณนะฮะ สองร้อยสามสิบแปด เพราะฉะนั้นมีโอกาสมากๆนะครับที่ตอนนี้กฎหมายนี้จะผ่านนะครับ แต่ก็ยังประมาทไม่ได้เดี๋ยวรอดูต่อไป ลุ้นนะครับลุ้นใช่ครับคุณนิกครับ คุณอ้อครับลุ้นมากครับ ชาวบางระกำชาวบางกระทุ่ม จะได้ผลิตสุราได้แล้วนะครับ จากกล้วยตากนะครับจากข้าวนะครับ นะชาวชาวสวนมะม่วง ที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับที่เดินมาปรางที่วังทองนะครับ เอ่อจะไม่ต้องเจอความตกต่ำของมะม่วงเน่าแล้วนะครับเราจะสามารถทำเป็น ไวน์ทำเป็นบรั่นดีได้นะครับ โอ้โหนี่คุณณัฐพลถึงกับสาธุเลยเหรอครับโอเค ก็วันนี้ วันนี้เรียกว่า คือวิธีการโหวตเนี่ยครับมันเป็นวิธีหนึ่งในการต่อสู้ นะครับ มันเป็นมันเป็นหนึ่งวิธีในการต่อสู้ว่าเราจะชิง จำนวนในที่ประชุมอย่างไรนะครับ โอ้โหนี่ขอให้ผ่านอาเมนนะฮะ มีทั้งสาธุอาเมนนะครับอันนี้รวมใจกันนะครับทุกศาสนานะครับ เพราะว่าอันนี้ไม่เกี่ยวข้องกับการดื่มหรือไม่ดื่มนะครับเป็นเรื่องของกฎหมายการผลิต ส่วนการจะดื่มให้ดีอย่างไรดื่มแล้วไม่ขับนะครับดื่มแล้วมีสติอายุเท่าไหร่ดื่มได้อันนี้ไม่กฎหมายควบคุมแอลกอฮอล์ไม่ใช่กฎหมายผลิตแอลกอฮอล์อันนี้เราพูดถึงการผลิตนะครับ อ่าสสพิโรจน์คนหนึ่งไม่เห็นด้วยไปแล้วครับ มานัสอ่อนอ้ายนะครับก็แน่นอนเพราะอยู่พรรคพลังประชารัฐเนาะ แต่ตอนนี้พรรคพลังประชารัฐก็เปลี่ยนแยกเป็นสองส่วนนะครับส่วนหนึ่งไม่แสดงตัวอีกส่วนหนึ่งก็ ไม่เห็นด้วยนะครับเราต้องการรวมทั้งหมดสองร้อยสามสิบแปดนะครับ ใช่ครับพี่เต้ตะกี้วิ่งมาโหวตด้วยครับชาวพิษณุโลกนะครับคนพายชุมพล ตอนนี้สองร้อยเก้าสิบแล้วครับ เอ๊ะหมายเกินแล้วเนาะสองสามแปด เกินแล้วนะ โอเคครับทุกคนตอนนี้เสียงโหวตและ คะแนนเสียงนะครับ ทั้งสามอย่างก็คือ เห็นชอบไม่เห็นชอบงดออกเสียงตอนนี้เกินสองร้อยสามสิบแปดแล้วนะครับเพราะนั้นองค์ประชุมไม่ล่มนะครับ องค์ประชุมไม่ล่ม แล้วก็มาดูกันว่าฝ่ายไหนจะชนะซึ่งตอนนี้ฝ่ายที่เห็นชอบกับการผ่านพรบนี้น่าจะชนะนะครับ อ่า สวัสดีนะครับคุณน้องต้าเบิกบานเหรอครับ มีถ้าผ่านมีผลกับนักดนตรีโดยตรงถูกต้องครับอันนี้ไม่ใช่เรื่องของวงการแอลกอฮอล์อย่างเดียวเป็นวงการศิลปะด้วย นะครับ อ่าคุณอ้อบอกเย่เย่องค์ไม่ล่มนะครับ อ่าโลมโลมเกือบลืมโหวตนะครับ คือไอ้เรื่องนี้มันเป็นไปได้นะฮะบางทีมัน มันกินเวลาเกือบชั่วโมงนะฮะประมาณชั่วโมงเนี่ย เพราะฉะนั้นบางที ไปเข้าห้องน้ำมั่ง เย่ไม่เห็นด้วยนี่เสียงสวรรค์เลยนะ เพราะว่าเราต้องการคะแนนเสียงเยอะหน่อยตอนนี้พอละไอ้พวกไม่เห็นด้วยไม่ต้องพูดละ คุณย่าศรีสันสวัสดีครับ อยากโหวตด้วยจังเหรอครับต้องมาสมัครเป็นสสนะครับ นะแต่ว่าคุณย่าศรีสังก็โหวตได้นะครับเดี๋ยวผมจะเอานโยบายไปให้ชุมชนชาวพิษณุโลกได้โหวตกัน อ๋อคุณสุภวัฒน์ทำเบียร์อยู่บางระกำเหรอครับ สุดยอดเดี๋ยวเอามาชิมกันนะเอามาชิมกันพี่โลกสู้ๆนะครับ ชาวสวนทับสแกจะได้ทำเหล้า จากสับปะรดกับมะพร้าวแล้วครับใช่เลยครับ นะฝากสนับสนุนผู้สมัครของเราที่ทับสแกด้วยนะครับคุณอนุชานะครับ ก็คนทับสแกเจอ เอ่อ วิกฤตของราคามะพร้าวตกต่ำ นะครับราคามะพร้าวตกต่ำพ่อตาแม่ยายผมก็ทำสวนมะพร้าวเนาะซึ่งท่านก็ไม่ได้ทำเป็นอาชีพหลัก ทำเป็นอาชีพเสริมนะครับแต่ก็บางทีก็ขายได้มากได้น้อยราคามะพร้าวก็ตกต่ำหมุนเวียนตลอดนะครับเดี๋ยวต่อไปชาวทับสแกก็จะแปรรูปได้นะครับ อ่านี่ครับพิธานะครับ วัน วัน
สสพิษณุโลกปกติก็พูดเรื่องข้าวเรื่องมะม่วงกันไปพูดอะไรมาครับ
อ่ามีคนเนี่ยผมเป็นลูกเขยทับสแก
อ๋อ
<laughs>
แกนี่คือมะพร้าวทุกคนใช้เกสรมะพร้าว
ใช่มะพร้าวกะทิอืม
เรา ถ้าถ้าคนสงขลาใช้ตาลโตนดคน
นี่
ประจวบใช้
<laughs> วันนี้โขดของพิธาที่ผมชอบที่สุดนะก็คือบอกว่า เอ่อการโหวตของสสเก่าๆเนี่ยโหวตมาเป็นหลายหมื่นครั้งแล้วเนี่ยโหวตครั้งนี้อาจจะไม่มีอะไรก็ได้โหวตเสร็จก็กลับไปกินไวน์
จะมายินดีกับมันก็ชนะเยอะ
ขอบคุณมากครับ
พูดนะจากงดออกเสียง ก็ถูกไม่ถูกแล้ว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 อันนี้คือตอนนี้ ผมก็
อ่าเดี๋ยวไปดูบรรยากาศสสของเรานะครับ นี่ พี่มานพนะครับ กลับมาจากเชียงใหม่เลยนั่งเครื่องบินมานะครับเกือบไม่ทันดีนะเนี่ยโหวตด้วยการขานชื่อนะครับพี่มานพเลยมาทันนะครับ นะพี่น้องชาติพันธุ์จะได้ภูมิใจว่าต่อไปนี้ทำสุราได้แล้วนะครับไม่ต้องโดนรีดไถแล้วนะครับ นะใครรีดไถบอกสสมานพเลยนะครับนะถ้าโดนเจ้าหน้าที่ไถนะครับนี่อันนี้สสจากกระบี่นะครับ ครับนะวันนี้ตื่นเต้นไหมฮะกฎหมายนี้จะผ่าน
ก็ลุ้นครับ
ลุ้นนะฮะ
เพราะว่ามันเป็นหลักคิดแบบวินวินทุกฝ่ายได้ประโยชน์จริงๆแล้วไม่ใช่เรื่องเสียหน้าถ้าเป็น
อืม อืม
ร่างกฎหมายที่จะเสนอโดยฝ่ายค้านแต่จริงๆมันมีกรรมาธิการซึ่งรัฐบาลร่วมอยู่ด้วยอยู่
อืม อืม
และทุกฝ่ายได้ประโยชน์รัฐบาลพอผ่านเรื่องนี้ท่านก็หาเสียงได้เพราะมันเป็นประโยชน์กับชาวเกษตรกรอย่างแท้จริง
ครับ
ตอนนี้ วันนี้พรบนี้จะเป็นตราบาปให้กับผู้แทนราษฎรหลายคนที่ไม่ยอมผ่าน
อืม ครับนี่มี เอฟ ซี สสประเสริฐพงษ์นะครับ คุณ พอล่าโอมพลอะไรเนี่ยนะ นี่ อันนี้เขาเรียกผมจะชอบ พี่หนุ่มประเสริฐพงษ์มากนะครับเวลาซดกับนายชวนนะครับนะเพราะว่าคนใต้ด้วยกันซัดกันมันมันร่อย อืม
คุณแม่คง
อ่า อันนี้สสสุเทพอู่อ้นนะครับตื่นเต้นไหมฮะพรบจะผ่านแล้ว
โอ้โหเราลุ้นมากเลยนะฮะเราจะสร้างรากฐาน
ลุ้นมากนะฮะ ใช่ใช่ใช่อย่างนี้พี่น้องแรงงานอยากจะกลับมีอาชีพเสริม
ครับ ใช่ครับเรื่องนี้สำคัญเลยนะผมเนี่ย
ก็สามารถทำได้เลย
ใช่เพราะเราทำงานนะครับ ที่สำคัญนะบั้นปลายชีวิต นะครับเมื่อเมื่อเราแก่ มันก็สามารถที่จะมาทำงานหารายได้ได้เลย
ใช่
เรื่องนี้จำเป็นนะครับ
แทนที่รายได้เสริมเราจะเป็นการเก็บขวดเบียร์ขายนะ
นั่นเลยสิ เขาผลิต
ผมเห็นแต่ละบ้านนี่ขวดเบียร์เต็มไปหมดเนาะแต่ละบ้านเนาะ
เขาผลิตเองทำเองนะ
ตอนนี้ผลิตเองทำเองนะครับนี่นี่สอบพี่จรัสคุ้มไข่น้ำนะครับ วันนี้ผมก็จะคึกคืนหน่อยนะฮะนี่ที่องค์การนะครับ อ่าพี่องค์การนี่ก็เอ่ออยู่ในเครือข่ายสุรามาตั้งแต่ปี สี่สิบ นะครับแต่ว่าตอนนั้นมันยังปลดล็อกไม่จริงเนาะมันยังมีกฎกระทรวงอะไรเยอะแยะเลยรอบนี้รอบนี้ ถามว่ามันเสรีแบบที่เราตั้งใจไหมก็ไม่แต่ว่ามันก็มันก็พบกันคนละครึ่ง
ไม่ไม่ไม่ ไปได้
อ่ายังพอไปได้นะครับ นี่ปลัดติ่งนะฮะรับเรื่องร้องเรียนที่ดินทั่วประเทศนะครับทั้งเหมืองทั้งทรัพยากรนะครับทำงานไม่หยุดเลยเพื่อชาวพิษณุโลกด้วยชาวสมอแขด้วยนะครับนี่จ่าสุรวาทไปเยี่ยมพิษณุโลกมาแล้ว นะครับไปรับผอเขตมา อ่าอันนี้ผม
ไปถามอะไรหน่อยครับ
ไปนะครับ
ไปถามอะไรหน่อย
ก็นึกว่ายุ่งอยู่ อ๋อไม่ครับอันนี้สสโอนะครับที่ตราดนะครับ
เราพูด จังหวัดตราดจังหวัดตราดที่เป็นจังหวัดที่มีผลไม้ เงาะ
เพราะนั้นพรบนี้ผ่านไปไงฮะ
ก็สามารถทำให้ชาวสวนสามารถที่จะได้นำผลิตผลของเกษตรกรเนี่ย แปรรูปเพิ่มมูลค่าได้
อ่า
ในราคาเนี่ย ก็จะได้ รับราคาที่เพิ่มสูง
ใช่เพราะฉะนั้น
แก่พี่น้องเกษตรกรเองแล้วเราปลูกชาวตราด นะครับ
แล้วคนไป เที่ยวที่เกาะช้างไปเที่ยวที่ตราดเราก็จะมีเบียร์ตราด เอาของตราดเนาะมีเหล้าของตราดมีไวน์เราโหสารพัดเลยนะครับ
ล้อม
นะครับ
ไปฟินกับอารมณ์ของการ ดื่มเหล้าดื่มไวน์ดื่มเบียร์ท้องถิ่น
แหมสีนวลไม่เห็นด้วยนี่เสียงมันแสบหูจริงนะ อ่า อ่าเดี๋ยวไปดูฝั่ง อันนี้ฝั่งเพื่อไทยนะครับ พี่ๆเพื่อไทยก็มาช่วยกันโหวตวันนี้นะครับ ปึ๊บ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  อ่า อันนี้ คุณหมอวายโยนะครับเป็นลูกเขยของชาวพิษณุโลกนะครับอ่าแฟนเป็นสาวพิษณุโลกนะครับสสโรมนะครับ ตื่นเต้นไหมครับวันนี้ชนะเกินคาดไหมครับยังไม่ยังไม่รู้เนาะยังไม่รู้
เดี๋ยวเขาอาจจะมารอบเก็บตกแขก
อ่าอาจจะไม่รอบเก็บตกนะอ่าเราเรา ยังอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งฉลองนะฮะ นี่ครับ อันนี้แม่เจี๊ยบกำลังจะ เซเยสนะฮะ จริงๆถ้าเป็นปีแรกเนี่ยการใส่สูทสีชมพูแบบนี้น่าจะโดนท้วงติงนะฮะ
จะโดน ไลฟ์ เอาก่อน ดีไหม
เห็นกายมันทำหลายรอบแล้วไม่ผิด
ให้หมดให้คุยก่อน
อืม
แต่ที่หลายรอบแล้วไม่ผิด ไม่ได้แปลว่า
อ่าได้อ่าแปลว่าอะไรนะครับ อ่าโอเคครับก็เล่าบรรยากาศให้ฟัง ไม่เยอะของกายคนดูเป็นพัน อืมของกาย TikTok
ออก TikTok TikTok นี่ที่อะไรไว้เป็น
Facebook วันนี้ก็เลยเล่าให้ฟัง trick นะครับในการประชุมว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนาะจะได้ไม่งงกันว่ามันโหวตอะไรกันอยู่ทำไมมันโหวต เอ่อกดไปแล้วยังต้องมาโหวตซ้ำอีกด้วยนะครับก็เดี๋ยวรอดู อ๋อเก้าอี้ว่างๆเนี่ยคือเขาโหวตเสร็จก็ไปพักได้ครับเพราะว่า ตอนนี้มันเป็นการขานชื่อนะครับ
โอเค
เย้ เป้เป้ thank you ก็มีโอกาสผ่านนะครับ คุณอรุณนะครับ มิติใหม่ไลฟ์สดในสภาไม่รู้ผิดข้อบังคับหรือเปล่านะ แต่ว่ามันไม่เป็นการอภิปรายนะ อืม เป็นการ เอ่อ ลงคะแนน ฉะนั้นผมก็เลยว่า น่า น่าจะมีปัญหา โอเค เดี๋ยว อยากจะอยู่ด้วยกันจนครบเลยไหมครับ เหลือประมาณ เก้าสิบคน <laughs> ตอนนี้น่าจะผ่านนะครับ น้องลี่ครับ น่าจะผ่านครับ น่าจะผ่าน <laughs> อ่า อยู่จนจบเลยเหรอครับ คุณยังกัน อ่า เดี๋ยวไป ไปก่อนนะครับ อ่า สมภพลิ้มนะครับ ชาวทับสแกนะครับ เตรียมทำแปรรูป ทำสาโทได้เลยครับ โอเค เดี๋ยวรอผล อย่างเป็นทางการนะครับ เดี๋ยวผมขอปิดไลฟ์ก่อน เพราะว่าตอนนี้อาจจะมีการเจรจาอะไรอย่างเดี๋ยวเสียงมันเข้ามา แล้วมันทำให้ไม่เป็นส่วนตัวกันในระหว่างคนที่กำลังเดินคุยกันนะครับ ก็ น่าจะผ่าน น่าจะผ่านนะครับ